Lumitech เราสามารถการันตีผลลัพธ์และความพึงพอใจใน สิบสี่ วัน ด้วยงานวิจัย สอง ฉบับแบบ In-Vivo ในการทดลองบนผิวมนุษย์จริง
Lumitech สิบจุดหนึ่ง มีกลไกการทำงานแบบไหนครับ
จริงๆ Lumitach สิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็คือการ combination นะคะ whitening brightening แล้วก็ตัว moisture แบบชนิดที่เข้มข้นมากๆ ฟังก์ชันในการทำงานของมันเนี่ย มันแบ่งออกเป็น ห้า กลไกสำคัญ อันแรกก็คือการ melanin tone shift เขาจะเข้าไปลดการทำงานของ พี เมล สิบเจ็ด ในระดับเซลล์ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่ชื่อว่ายูเมลานิน เอาง่ายๆว่าโทนสีผิวของเราเนี่ย มันจะดูขาว หนึ่งถึงสาม step ตามแต่พื้นฐานผิวเราจะสว่างขึ้นได้ อันที่สองนะคะ ตัว Balance Bright Activator ตัวนี้เขาจะเข้าไปควบคุมการทำงานเซลล์ผลิตเม็ดสีเมลาโนไซต์ไม่ทำให้มันผลิตเยอะเกินไป ตัวนี้มันจะทำให้สีผิวโดยรวมทั้งหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนสม่ำเสมอทั่วกันไม่กระดำกระด่างอันที่สาม Pigment Delivery Disruptor ตัวนี้เขาจะเข้าไปลดการขนส่งเมลานีน เข้าไปหยุดวงจรของการทำให้เกิดความหมองคล้ำระดับแบบใต้ชั้นผิวเลย มันจะช่วยลดรอยหมองคล้ำ รอยสิวแบบทันใจ อันที่สี่นะคะ Redness Shield Technology เขาเป็นเหมือนองครักษ์พิทักษ์ผิวแล้วกันนะคะ จากพวกอนุมูลอิสระนะคะ แบคทีเรีย มลภาวะ เป็นต้นเหตุสำคัญ การเกิดความหมองคล้ำ ต้องบอกว่าความหมองคล้ำเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากแค่ตัวเม็ดสีเมลานีน สิ่งที่ทำให้เกิดความหมองคล้ำได้คือการอักเสบในเซลล์ เหมือนวันนี้เรามีแผล เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแผลเนี่ย เราจะเขียวคล้ำ แล้วก็ผิวบริเวณที่เป็นแผลอาจจะแห้งเหี่ยว การที่เราสามารถต้านผิวจากพวกอนุมูลอิสระได้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการอักเสบเขาจะไปช่วยลดปัญหาที่จะเกิดการอักเสบในเซลล์ได้นะคะ ผลก็คือว่าผิวเราเนี่ยจะหมองคล้ำยากยิ่งขึ้น จะระคายเคืองยากยิ่งขึ้น แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ Glow Structuring Tech นะคะ เป็นตัวที่ช่วยพัฒนาโครงสร้างผิวเราเนี่ยให้สมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้น เป็นตัวที่เข้าไปช่วยเพิ่มเซรามายในผิวให้มันเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ เหมือนวันเนี้ยผิวเรามันเหมือนชั้นอิฐที่โปร่งโล่งไม่มีปูนเข้าไปสมาน ตัวเซรามายเนี่ยมันเหมือนปูนที่เข้าไปเชื่อมยึดติดระหว่างเซลล์ผิวเราให้มันมีความแข็งแรง มันจะทำให้น้ำในผิวเราเนี่ยระเหยออกยากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ผิวเราดูใสดู glow ดูสุขภาพดี สะท้อนแสงและเล่นเงาจนผิวเราสุขภาพดีแบบอมชมพูนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ Lumitech เราสามารถการันตีผลลัพธ์และความพึงพอใจใน สิบสี่ วันด้วยงานวิจัย สอง ฉบับนะคะ แบบ In-Vivo ในการทดลองบนผิวมนุษย์จริง จนทำให้ Lumitach สิบจุดหนึ่ง นะคะ ได้รับเอกสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในโลก